สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างหลังจากได้ทำแบบฝึกหัดในเรื่องของการคำนวณหากำลังหรือ power ใช่ไหมคะ ที่มีสูตรก็คือ P เท่ากับ W ส่วน T เป็นยังไงคะทำได้กันไหม น่าจะได้เนาะ นะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเลย วันนี้นะคะครูจะพานักเรียนนะคะมาศึกษาเรื่อง การเรียนเรื่องที่2เรื่องเครื่องกลอย่างง่ายนะคะ เครื่องกลอย่างง่าย หรือ simple machine นะคะ โดยมีหลักการอยู่ว่าให้งานกับเครื่องกล เครื่องกลก็จะทำงาน หลักการของงานก็คืองานที่ให้กับเครื่องกลจะเท่ากับงานที่ได้จากเครื่องกล นักเรียนสังเกตเห็นตึกใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนต้องการที่จะขน ถ้านักเรียนต้องการที่จะขนวัตถุสิ่งของขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า ของตึกนะคะ ตึกนี้นะคะ เราจะมีวิธีการขนย้ายยังไงคะ ขึ้นลิฟต์ใช่ไหม ขึ้นลิฟต์หรือว่าเดินขึ้นบันไดไปทีละชั้นทีละชั้นใช่ไหมคะ ซึ่งก็ถึงเหมือนกันแต่ว่าเหนื่อยใช่ไหม พอกล่องมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วคะทำยังไง ก็ใช้วิธีการเดิมนะคะ ก็คือ ขนผ่านลิฟต์นะคะ แล้วก็อาจจะ ยกหลายคน แล้วก็ค่อยๆขึ้นบันไดนะคะ ซึ่งก็สามารถถึงดาดฟ้าเหมือนกันนะคะ ถึงชั้นดาดฟ้าเหมือนกัน แต่อาจจะใช้เวลาแล้วก็ใช้แรงที่เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นกล่องขนาดเท่านี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะขน กล่องใบนี้ให้ไปอยู่บนชั้นดาดฟ้า ในขณะที่ขนาดของกล่องกับขนาดของตึก มีลักษณะใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ เราจะสามารถขนไปได้ยังไง เราไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปอยู่ในลิฟต์ได้ใช่ไหม เราไม่สามารถที่จะ ยกหลายๆคนแล้วก็ขึ้นบนบันไดได้ใช่ไหมคะ เราจะต้องเอาเครื่องมืออะไรคะมาช่วยในการอำนวยความสะดวกให้เราสามารถที่จะขนสิ่งของขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าหรือว่าไปยังบริเวณที่เราต้องการได้ ถูกต้องค่ะ ก็คือเราจะต้องมีการใช้เครื่องกลอย่างง่ายนะคะ หรือ simple machine นะคะ ในที่นี้เนี่ย ถ้าเป็นกรณีกล่อง นักเรียนคิดว่าเราจะมีอุปกรณ์อะไรในการขน ถ่ายกล่องขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าคะ ตอบได้ไหม คำตอบก็คืออาจจะใช้รถเครนในการยกใช่ไหมคะ แล้วเครนในการยกเนี่ยมันใช้หลักการของเครื่องกลอย่างง่ายยังไง ให้เวลาคิดนะครูยังไม่เฉลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เครื่องกลอย่างง่ายหรือว่า simple machine นะคะ simple machine นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการผ่อนแรงนะคะหรืออำนวยความสะดวก ในการทำงานนะคะ ได้แก่ที่เราจะเรียนใน วันนี้นะก็คือได้แก่พื้นเอียงคานรอกล้อและเพลาสกรูลิ่มนะคะ จากภาพด้านซ้ายมือของจอก็คือเป็นตัวอย่างของเครื่องกลอย่างง่าย ที่เราอาจจะคุ้นหูคุ้นตาแต่เราไม่คิดว่ามันคือเครื่องกลอย่างง่ายใช่ไหมเราอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันคือเครื่องกลอย่างง่ายนะคะ มันสามารถเอามาใช้อำนวยความสะดวกช่วยผ่อนแรงแทนที่เราจะออกแรง500 นิวตันในการขนถ่ายสิ่งของถ้าเราเลือกใช้เครื่องกลอย่างง่ายให้ถูกต้องเหมาะสมกับงานที่เราทำเราก็สามารถที่จะผ่อนแรงที่เราจะออกกับกิจกรรมนั้นๆได้ไปเยอะมากเลยนะคะ อาจจะ 100% หรืออาจจะ 50% แล้วแต่ลักษณะของเครื่องกลอย่างง่ายแต่มันสามารถช่วยผ่อนแรงเราได้แน่นอน หลักการทำงานของเครื่องกลอย่างง่ายนะคะเมื่อให้งานกับเครื่องกลนะคะให้งานกับเครื่องกล เครื่องกลก็จะทำงานโดยให้งานกับเครื่องกลจะเท่ากับงานที่ได้จากเครื่องกล ก็งานคืออะไรงานก็คือ W เท่ากับ Fs ใช่ไหมคะเมื่อเราให้งานกับเครื่องกลเข้าไปเครื่องกลก็จะทำงานให้เรานะคะเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะคะก็จะช่วยทุ่นแรงผ่อนแรงของเรา หากเราต้องการที่จะทำให้เครื่องกลอย่างง่ายสามารถที่จะ ผ่อนแรงของเราได้เราต้องทำยังไงเอ่ย เคล็ดลับของมันก็คือ ยิ่งให้ระยะทางที่เราออกแรงมากนะคะแรงที่เราจะใช้ก็จะยิ่งน้อย ยิ่งระยะทางที่เราออกแรงมาก แรงที่เราจะออกไปในการทำงานก็จะน้อยด้วยนะคะเดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูนะคะ เรามาดูเครื่องกลอันแรกนะคะพื้นเอียงหรือ incline plane นะคะพื้นเอียงเราน่าจะคุ้นหูคุ้นตากับเครื่องกลอย่างง่ายประเภทนี้กันพอสมควรใช่ไหมคะนักเรียน ในการยกวัตถุขึ้นไปในแนวดิ่งเนี่ยปกติเราต้องใช้แรงอย่างน้อยเท่ากับน้ำหนักของวัตถุใช่ไหมคะ อย่างเช่นน้ำหนักของวัตถุมีขนาด100กิโลกรัม50กิโลกรัมเราก็ต้องใช้แรงอย่างน้อยเท่ากับ จำนวนน้ำหนักของวัตถุที่เราต้องการยกใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้พื้นเอียงนะคะพื้นเอียงจะช่วยออกแรงจะช่วยทุ่นแรงให้เรานะคะสามารถทำให้เรา สามารถที่จะยกสิ่งของ ที่มีน้ำหนักมากๆให้มีน้ำหนักให้เราออกแรงได้น้อยลงนะคะ การใช้พื้นเอียง ในชีวิตประจำวันของเรานะคะจากภาพก็อย่างเช่น รถขนของใช่ไหมคะที่เขาต้องขนของกล่องลังที่มีน้ำหนักมากใช่ไหมเขาก็เอาหลักการพื้นเอียงมาใช้ในการที่จะช่วยผ่อนแรงนะคะช่วยผ่อนแรงไม่ให้ ต้องยกกล่องหนักนะคะโดยใช้พื้นเอียงหรือแม้กระทั่งการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะที่นั่งรถเข็นนะคะ ผู้ป่วยที่นั่งรถเข็นไม่สามารถเดินได้ก็สามารถใช้พื้นเอียงในการช่วยผ่อนแรงเพื่อที่จะยกผู้ป่วยขึ้นไปใน บริเวณที่จัดเตรียมไว้ได้นะคะ อันที่สองก็คือคานค่ะคานหรือลีเวอร์นะคะคานนะคะ หลักการทำงานของคานนะคะคือ ออกแรงที่ปลายคานด้านหนึ่งทำให้วัตถุที่อยู่ปลายอีกด้านหนึ่งของคานเคลื่อนที่นะคะงานที่ให้แก่คานด้านที่ออกแรงจะเท่ากับงานที่ได้จากคานด้านที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่นะคะ ยิ่งระยะทางที่ออกแรงมากระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ แรงที่กระทำต่อคานจะน้อยกว่าคานกระทำต่อวัตถุคานจึงช่วยผ่อนแรงนะคะจากภาพนี้ใช่ไหมคะมีชายคนหนึ่งต้องการที่จะงัด ก้อนหิน ชนิดหนึ่งนะคะขึ้นต้องการที่จะเคลื่อนย้ายนะคะเขาก็ใช้หลักการของคานใช้คานในการงัดนะคะคานของเขาก็คือเป็นแท่งเหล็กหนานะคะ แท่งเหล็กหนา ในส่วนประกอบของ แรงที่มากระทำในระหว่างที่เราออกแรงโดยใช้คานนะคะก็คือจะมีแรงต้านจากวัตถุนะคะ แรงต้านจากวัตถุก็คือน้ำหนักของวัตถุที่มันกดลงมาที่บริเวณปลายคาน ในคานจะมีจุดหมุนนะคะจุดหมุนจะอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะจุดหมุนจะเป็นจุดที่รองรับน้ำหนักนะคะ แล้วก็แรงที่คนกระทำก็คืออยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าคานของเรามีขนาดสั้นเท่านี้ ถึงตรงนี้ มันก็จะแทบไม่ช่วยผ่อนแรงเลยเราก็ออกแรงมากแต่เมื่อใดถ้าเราขยายขนาดของคานออกไปมีความยาวเพิ่มมากขึ้นให้มีระยะทางเพิ่มมากขึ้นมันก็จะทำให้ผ่อนแรงเราไม่ต้องออกแรงเยอะนั่นเองนะคะคานจึงถูกนำมาใช้ในกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ในการช่วยผ่อนแรง ตัวอย่างการนำคานมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่นกรรไกรนะคะกรรไกรก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการนำคานมาใช้นะคะหลักการของคานมาใช้ ไม้งัดนะคะไม้งัดนะคะ กรรไกรตัดกิ่งไม้นะคะ ตรงจุดที่เป็นสีเหลืองก็คือตรงบริเวณจุดหมุนนะคะเป็นจุดหมุนที่ รับน้ำหนักของวัตถุพอดีนะคะตรงจุดที่เป็นสีแดงก็คือเป็นน้ำหนักของวัตถุที่กระทำแล้วก็ตรงบริเวณที่เป็นลูกศรสีฟ้าก็คือเป็นบริเวณที่ แรงของคนนะคะออกแรงแรงที่คนออกแรงกระทำต่อวัตถุไปนะคะ ที่เปิดขวดนะคะที่เปิดฝาขวดก็ใช้หลักการของคาน มีดตัดเล็บนะคะ เหล็กงัด รถเข็น หรือที่คีบน้ำแข็งนะคะก็ใช้หลักการของคาน ต่อมารอกค่ะรอกเป็นเครื่องกลอย่างง่ายตัวที่3นะคะที่นักเรียนได้รู้วันนี้นะคะรอกหรือว่าพูเล่นะคะรอกเป็นเครื่องกลอย่างง่ายที่มีลักษณะเป็นวงกลมมีแกนหมุนที่ขอบเป็นร่องสำหรับพาดเชือกแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะรอกมี2ชนิดรอกชนิดแรกก็คือเป็นรอกเดี่ยวตายตัวนะคะจำไว้ว่ารอกชนิดนี้มันจะไม่ผ่อนแรงนะคะเป็นรอกที่ไม่ได้ผ่อนแรงแต่สามารถทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น คือสามารถที่จะเคลื่อนย้ายเส้นเชือกหรือว่า ทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นแต่ไม่ผ่อนแรงเรายังออกแรงเท่าเดิมนะคะโดยรอกเดี่ยวตายตัวมันจะถูกยึดอยู่กับที่เมื่อออกแรงดึงเชือกทำให้วัตถุเคลื่อนที่ระยะทางที่ออกแรงและระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่เท่ากันจึงทำให้รอกเดี่ยวตายตัวไม่ผ่อนแรงนั่นเองสังเกตดูไหมคะระยะทาง ระหว่างวัตถุถึงตรงนี้กับระยะทางที่เราออกแรง มันเท่ากัน มันก็เลยไม่ช่วยผ่อนแรงนะคะ คือรอกตรงกลางตรงเนี้ยมันจะไม่มีการเคลื่อนที่เลย ต่อมารอกที่ช่วยผ่อนแรงจะมีชื่อว่ารอกเดี่ยวเคลื่อนที่นะคะ รอกเดี่ยวเคลื่อนที่เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับวัตถุนักเรียน ระยะทางที่ออกแรงเนี่ยมันจะมากกว่าระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ทำให้รอกเดี่ยวเคลื่อนที่ผ่อนแรงสังเกตง่ายๆนะคะรอกเดี่ยวเคลื่อนที่จะมีอยู่วงกลมอยู่2ตัวจะมีรอกอยู่2ตัว รอกตัวที่1มันจะเคลื่อนที่ไปกับวัตถุแต่รอกตัวที่2มันจะหยุดนิ่งและไม่เคลื่อนที่ไปกับวัตถุดังนั้นระยะทางที่มันช่วยผ่อนแรง แรงที่เราออกเราก็คือต้องหาร2นะคะ แรงกับน้ำหนัก มันจึงสามารถช่วยผ่อนแรงเราได้นั่นเองนะคะ ต่อมารอกเนี่ยที่เราพบในชีวิตประจำวันพบได้ที่ไหนได้บ้างนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยใช่ไหมก็คือรอกในรถเครนใช่ไหมคะที่ใช้ยกวัตถุที่มันมีน้ำหนักมากใช่ไหมก็จะใช้ในการยกวัตถุ ที่มีน้ำหนักมากขึ้นไป ยังที่สูงนะคะ จุดบริเวณตรงนี้ก็คือจุดที่รอกนะคะมีรอกนะคะบริเวณตรงนี้ก็มีรอกนะคะแล้วแต่เทคนิคของรถแต่ละคัน ต่อมาเสาธงค่ะรอกบนเสาธงนะคะเสาธงนักเรียนเคยสังเกตไหมว่ารอกบนเสาธงเนี่ยมันเป็นรอกเดี่ยวเคลื่อนที่หรือรอกเดี่ยวตายตัว จากภาพก็คือเป็นรอกเดี่ยวตายตัวใช่ไหมคะ คือมันจะไม่ช่วยผ่อนแรง แต่มันทำให้เราสามารถที่จะเคลื่อนเชือกของเสาธงมันเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง และอันที่ตัวอย่างที่3นะคะ ก็คือรอกในเครื่องออกกำลังกายนะคะ เครื่องออกกำลังกายตามฟิตเนสนะคะ ตามสถานที่ออกกำลังกายต่างๆ เขาก็จะนิยมเอารอกนะคะ เอามาใช้ในการผ่อนแรงนะคะ ใช้ในการผ่อนแรง ในเครื่องออกกำลังกายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องออกกำลังกายที่มีน้ำหนัก ก็จะมีรอกนะคะ รอกมาช่วยในการผ่อนแรงนั่นเองนะคะ เครื่องกลตัวที่4ก็คือล้อและเพลาค่ะ หรือ wheel and axle นะคะ ล้อและเพลาเนี่ย เราน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีเนาะ ล้อและเพลานะคะ ล้อและเพลาเป็นเครื่องกลอย่างง่ายที่ประกอบไปด้วยล้อที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าเพลานะคะ โดยทั้งสองส่วนเนี่ยจะติดกันและหมุนไปพร้อมกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นลูกบิดประตูใช่ไหมคะ ลูกบิดประตู ส่วนบริเวณที่มือเราไปจับแล้วก็สามารถบิดหมุนได้ เราจะเรียกว่าล้อนะคะ ตรงบริเวณตรงนี้เราจะเรียกว่าล้อ ส่วนเพลาจะเป็นบริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะ เรียกว่าเพลานะคะ หรือเอาง่ายๆก็คือล้อรถยนต์นั่นเองเพลาจะอยู่บริเวณตรงกลางตรงนี้ ส่วนล้อจะมีสองข้างนะคะ มีสองข้าง ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเพลา ล้อและเพลาช่วยผ่อนแรงยังไงนะคะ ล้อและเพลาช่วยผ่อนแรงยังไงก็คือ มันจะช่วยผ่อนแรงก็ต่อเมื่อถ้าเราต้องการให้ล้อและเพลาผ่อนแรงนะคะ เราจะต้องออกแรงที่ล้อใช่ไหมคะจากภาพนี้ใช่ไหมคะ ตรงบริเวณตรงเนี้ย เราจะเรียกว่าล้อใช่ไหม ตรงบริเวณ ที่คนหมุนตรงนี้เราจะเรียกว่าล้อ ซึ่งจะได้ระยะทางในการออกแรงมากกว่าระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ด้านในเพลา คือเราจะหมุน มากกว่า เราจะมีความยาวของการหมุนมากกว่า ตรงบริเวณที่เราหมุนตรงเพลา ซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะ ทำให้มันช่วยผ่อนแรงนั่นเองนะคะ จากภาพนี้นะคะ มันก็เป็น ที่เครื่องมือที่เขาคิดค้นเป็นเครื่องกลอย่างง่ายที่ใช้ในการตักน้ำขึ้นจากบ่อน้ำนะคะ เมื่อออกแรงกระทำกับล้อให้หมุน นะคะ ก็จะทำให้เพลาหมุนพร้อมกัน ทำให้วัตถุที่ติดกับเพลาเคลื่อนที่ไปด้วย วัตถุที่ติดกับเพลาก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ ตรงเป็นน้ำนะคะ น้ำที่เราต้องการตักหรือวัตถุของเหลวที่เราต้องการตักขึ้นมา มันก็จะช่วยผ่อนแรงนั่นเอง ต่อมาเครื่องกลอย่างง่ายตัวที่5นะคะ หรือสกรูนะคะ สกรูเป็นเครื่องกลอย่างง่ายที่ออกแรงที่ปลายคาน คือสกรูมันจะทำงานมาพร้อมกับคานนะคะ เพื่อให้เกลียวหมุนนะคะ เมื่อคานหมุน1รอบ มันจะทำให้เกลียวหมุนได้1รอบนะคะ และสกรูจะเคลื่อนที่ขึ้นมาด้วยระยะทาง1ระยะเกลียว เนื่องจากระยะทางที่ออกแรงคือระยะที่คานหมุน ซึ่งมากกว่าระยะเกลียวทำให้สกรูช่วยผ่อนแรงนะคะ ก็คืออันนี้คือหน้าตาของสกรูใช่ไหมคะ หน้าตาของสกรู เราจะเข้าใจว่าบางคนอาจจะสับสนว่าสกรูกับน็อตหน้าตาเป็นยังไง นักเรียนคิดว่าอันนี้คือสกรูแล้วน็อตหน้าตาเป็นยังไงคะ อ่ะ อันนี้ก็คือน็อตนะคะ น็อต อันนี้คือน็อต ส่วนอันนี้ก็คือสกรูนะคะ จากภาพ น่าจะเข้าใจแล้วเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างการนำสกรูมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นเครื่องทำน้ำแข็งใสนะคะ ก็ใช้หลักการของสกรูนะคะ ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ จะมี สกรูนะคะ หมุนหมุน แล้วก็จะมีคานในการที่จะ ทำให้สกรูมันเคลื่อนที่ได้นะคะ อันนี้ก็คือปากกาจับชิ้นงานก็ใช้หลักการของสกรูเหมือนกันนะคะ เนี่ยสกรูนะคะ เป็นเกลียวหมุน หรือแม้กระทั่งฝาขวดน้ำของเรานะ ก็ใช้หลักการของสกรูนะคะ ช่วยผ่อนแรง อ่ะ ทีนี้สไลด์นี้นะคะ จากภาพนี้คือเครื่องกลอย่างง่ายที่มีชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่าอะไร นักเรียนเคยเห็นไหม อันนี้มีเครื่องกลอย่างง่ายนะคะ อันนี้เป็นเครื่องกลอย่างง่ายที่มีชื่อว่า ลิ่มนั่นเองค่ะ ลิ่ม เราอาจจะไม่คุ้นหูกับคำว่าลิ่มใช่ไหม นอกจากคำว่าลิ่มเลือดใช่ไหมคะ แต่ว่าลิ่มนะคะ เป็นเครื่องกลอย่างง่ายที่เรานิยมใช้แล้วก็ใช้ได้ง่าย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย นักเรียนนึกออกไหมว่าลิ่มเนี่ยมันคือเครื่องกลอย่างง่ายที่เรียกว่าอะไร เดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะ ให้นักเรียนคิดก่อนนะ ลิ่มเป็นเครื่องกลที่ทำให้วัตถุแยกออกจากกัน มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยม โดยออกแรงที่ฐานสามเหลี่ยม ทำให้ลิ่มเข้าไปในเนื้อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุแยกออกจากกันนะคะ ยิ่งลิ่มมีความสูงของสามเหลี่ยมมากๆ ก็คือยิ่งสามเหลี่ยมตรงเนี้ยมันมีความสูงความยาวมากๆนะคะ ทำให้ระยะที่ออกแรงมาก จะช่วยผ่อนแรงนะคะ ก็คือยิ่งถ้าความยาวของลิ่มมันมีความยาวมาก ก็จะช่วยผ่อนแรงได้มาก ถ้าสั้นก็จะผ่อนแรงได้น้อยนะคะ นึกออกหรือยังว่าลิ่มมีไว้ทำอะไรคะ ตัวอย่างลิ่มที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ หนึ่งก็คือมีดนั่นเอง มีดที่เราใช้หั่น ผลไม้หั่นผัก หั่นอะไรก็ตามแต่ที่เราต้องการ นั่นแหละคือเขาใช้หลักการของลิ่มนะคะ เพราะว่ามีดตรงบริเวณตรงอีกด้านหนึ่งของมีดนะคะ มันจะมีความหนาแล้วก็ค่อยๆเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงบริเวณตรงเนี้ยจะมีคมมาก สามารถที่จะหั่น วัตถุสิ่งของให้ขาดได้นะคะ อันนี้คือใช้หลักการของลิ่ม ตัวอย่างที่2ก็คือขวานผ่าไม้นะคะ ขวานผ่าไม้ก็ใช้หลักการเดียวกันของลิ่มเลยนะคะ และอีกอันนึงที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดี แต่ว่าเรานึกภาพไม่ออกอะไรคะ อันนั้นก็คือ อะไรคะ ไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบลูกชิ้นก็ถือว่าเป็นลิ่มเหมือนกันนะคะ หรือแม้กระทั่งตะปูนะคะ ตะปูที่เราใช้ตอกกับวัตถุสิ่งของพวกนี้ก็ถือว่าเป็นลิ่มเหมือนกัน สรุปแล้วนะคะ ถึงสไลด์สุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้างที่ครูอธิบายไปเข้าใจบ้างไหม น่าจะเข้าใจ มากขึ้นเนาะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถไปดูต้นคลิปได้ แล้วก็กลับมาดูหรือจะศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือแบบเรียนหรือว่าอินเทอร์เน็ตได้นะคะ สรุปในเครื่องกลอย่างง่ายที่วันนี้เราเรียนไปด้วยกันก็คือมี 6 ประเภทหลักๆด้วยกันใช่ไหมคะ หมายเลข1 ประเภทแรกก็คือพื้นเอียงใช่ไหมคะ พื้นเอียง พื้นเอียงก็ ถูกนำมาใช้ในการขนช่วยผ่อนแรงในการขนยกสิ่งของขึ้นบนที่สูงกว่าใช่ไหมคะ ผ่อนแรงนะคะ หมายเลข2ก็คือลิ่มใช่ไหมที่ครูพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ตัวอย่างของมันก็คือขวานผ่าไม้มีด ไม้เสียบลูกชิ้นก็ถือว่าเป็นลิ่ม ตะปูที่เราใช้ตอกวัตถุก็เป็นลิ่มเหมือนกันนะคะ 3 lever ค่ะ lever ก็คือคานใช่ไหมคะ คาน 4 ก็คือ wheel and axle ล้อและเพลานะคะ อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ ใช้หลักการเดียวกันของเครื่องกลอย่างง่ายนะคะ อันที่ 5 คือสกรูนะคะ สกรู ก็ฝาขวดโหลหรือฝาขวดน้ำนะคะ ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการนำสกรูมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และอันที่ 6 คือพูเล่รอกนะคะ รอกก็ถูกนำมาใช้นะคะนำมาใช้ในการผ่อนแรงนะคะ จากภาพนี้ก็คือเป็นรอกเดี่ยวตายตัวเนาะ ส่วนเสาธงอันนี้ก็คือจะเป็น รอกเดี่ยวเคลื่อนที่นะคะ คือจะมีรอก2ตัวนะคะ นั่นเอง จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาเรื่องเครื่องกลอย่างง่าย หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ไป พัฒนาความเข้าใจของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะคะ หากนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจในประเด็นไหนสามารถ คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พบกันเพียงเท่านี้ ในส่วนคลิปหน้าครูจะเอาเนื้อหาอะไรมาอธิบายสรุปให้ฟังอีกทีก็ค่อยติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ